ใช่เบื้องนายกคนไหน
มีบ้านลุงเขาไหม
เขามีเรื่องมาด้วยนะ
นายกมีเบื้องร้อนคู่เบื้องเขาลื้อมาจากนู่นน่ะ
เออ แล้ว
หลังคาเรียกมาจากไอ้ตรงไปจ้ะ
ลื้อหลังคามาจากทุก
ครับ
ได้
จ้ะ
สีฝาป่ะนี่เดี๋ยวนี่มันเดี๋ยว
โอ้20 กว่าปีแล้ว หลังเรือนเก่ามันย้ายมา เรือนเก่าแล้วก็
ยกอยู่ที่บ้านเนี่ย
ไม่ต้องกลัว พี่ก็โทรมานี่ เบอร์6พัฒหาร ปักปิดป้อมไหม บอกให้ทาง นี่ ได้
คนบ้านเราอ่ะ
แต่ราคามันดูราคามันอยู่น้ำไหลกลับเลย เห็นอยู่ลงมาหาย
โอ้ยใช้กี่แห่งเลย
อะ
อยู่ลงมาหมดเลยน่ะเอาขายอยู่
อ๋อ น้ำมันชันกันเนอะ
หมดอ่ะมัน
อ๋อผุหมดนะ
เนี่ย ยันอยู่แล้วน้ำไหลกลับเลยน่ะ
ครับ <laughs> น้ำไหลกลับ
ขวา
ไหลตรงกลาง
ก็เห็นนั่นเสเหลือฮัก
อืม อืม
ใช่ก็เบื่อจากเยี่ยมตรงนั้นซื้อทิ้งหมด
ครับลุงอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่เดียว
เหรออืม
ลูกเขามีก็อยู่ต่างวัดผมก็หมดแล้วไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ
อืม
ทนอยู่อยู่ได้ทนอยู่
ครับ
เราได้
ปีนี้เท่าไหร่แล้วลุงเนี่ย
90เท่า
90แล้วเหรอ
ตอนนั้นนี่
โอ้โหยังเหมือน80เลย ฮะโอ้ยผมถ้าผมอยู่ได้ขนาดลุงนี่ผมก็กำไรแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่ก็ อย่างนี้เป็นน้ำไหลกลับเลย
ครับโอ้
ก็การยุลงมานี่น้ำไหลกลับ
ไหลกลับเลยเนี่ย
น้ำไหลกลับ
ยุบเลยเนาะ
อยู่เลย
ปวกมันกินน่ะเนาะ
โอ้กินหมดเลยนะใช่ได้เลยไม่ได้มันไปอย่างนี้
นี่อย่างนี้ถ้าอยู่กลางแจ้งนี่ นะ ก็ นั่นเป็นนอกไหนบางไหน
อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่
แล้วไม้รื้อหมดเลยป่ะ เนี่ยครับไม้รื้อหมดเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ได้เดินตวงอ่ะ
เบื้องมันไม่ไหวเดี๋ยวเอายกเบื้องยกเลย แต่ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแอลลองลื้อมาก่อนแต่มันไม่ไหวอ่ะ
เอาไปเอาที่เขตบ้าน
เอาเนาะ มันมีอันนี้มันเป็นรอนโต๊ะรอนคู่แล้วเขายกรอนคู่แล้ว อันนี้มันรอนเล็กกันเนี่ย
เอางานยืนนี้หน่อยครับ
เออเดี๋ยวยืน
คุยกันนี่ เออแต่ไม่รู้เหรอ อยากเปรียบมันที่ไหนนะ
ไม้เก่าแก่เลยเนาะ
ปีโลกปั่นเมาอ่ะลูกออกมา
ไม้เก่าแก่เลย
20-30 ปีแล้วมั้งเนี่ย
มาลุงอา
เอ๊ะเอ๊ะ
ไหลกลับ
ยันไว้ ยังอยู่เรายันไว้ลงมาแล้ว
มันปุ๊กเลยมันปึ๊กเลยมัน
มุมไหนดีฮะ
อืม
มุมไหนดีท่าน
อืม
ต้องหลัง
เอาเลยถ่ายภาพเลยโอเคเฮ้ยภาพสวยไว้จอสวย
ในห้องปุ๊กมันน่ะ
ผู้บนอย่างเนี้ย
เหรอ
อยู่อย่างนี้อีกเขาอยู่หลังบ้าน ขาเอ็นกับมืออุดไปแล้ว คนใช้ได้ไม้ใช้ได้เป็นตัว ต้องยกที่เลย
แอล
เออ
ช่างก็คำนวณมาต้องมาทำตามแบบช่างเพราะว่าช่างเขาคำนวณมาแล้วมันจะพอดีถ้าเกิด
ระวังกุ๊กนะ
บางเสียง
เพี้ยนไปจากที่ช่างทำเนี่ยขอบมันจะไม่พอ จะเกินหกแต่ต้องให้เดี๋ยวให้ช่างเขามาดูว่า
แล้วเขาเดินเดินตรงแข็งๆตรงยุบๆดูนะเดี๋ยวเดิน
เขาออกแบบแบบไหน
อบตใช่ไหม
จะลูก
จากเทศบาลเนี่ยค่ะเดี๋ยว
ใช่ใช่เดี๋ยวคุยช่างป๊อกก็ได้
ให้คุยกับช่างป๊อกว่าเขาออกแบบ
ตรง ซอยตรงนั่นเนี่ยเออ
อ๋อไม่อัด
ไว้แบบไหนถ้าเกิดว่าเราไปทำตามแบบของช่างกับของ
ปูไว้เหรอ
น้ำมันท่วมไงแล้วมันคุกหมด
ที่สั่งมามันจะไม่พอ
เดินไป
เนี่ยน้ำท่วมปีน้ำท่วมเลย
เพราะช่างเขาคำนวณไว้แล้วว่าเขาจะต้องเอาอิฐมาก่อ
พอดีเสมอทางเนี่ยพอน้ำไหลทางมันท่วมเลย
เพื่อไปให้น้ำเข้าบ้าน
ไม้มันดีไปกี่แผ่นเลยเนี่ย
ยกข้างหน้า
ดีตรงนี้ไงไม้อย่างนั้นได้อัดทั้งเลย
คุยกับช่างป๊อกค่ะ
เหยียบตรงๆมันแน่มาเหยียบตรงยุบเลยนะ
ช่างป๊อกเขามาบอกว่าประมาณไหน
เหยียบที่ไหนฮะคุกไหนเนี่ย
ทุกข้างหลังปุ๊บหมดละ สามารถอยู่ปูสามารถอยู่ปู
ใช่
แล้วก็เอาแผ่นนั้น
อยู่
ใช่ แล้วก็ก่ออิฐ ก็อย่างนั้นน้ำมันเข้าบ้าน
เหยียบตรงๆเหยียบตรงๆมั่งนี่หน่อยมั่งนี่เออเนี่ยตรง
ตรงหลอดมันเนาะ
ตรงนั้นไม่มีหรอก
นายกสะเก็ดข่าวหน่อยนายก
ครับ
สะเก็ดข่าว
ต้องตกด้วยป่ะไม้
กุ๊บ ใช่ใช่
หักตก
เออ
เออ
ออกมาสวยเลยเนาะ
ค่ะอันนั้น
พื้นน่ะพื้นน่ะ เอา
ใช่ได้
ก็น่าจะเป็นพื้นเทปูนมั้งคะเดี๋ยว
เทปูนเห็นไหม
หายากนะเนี่ยบ้านโบราณอย่างเงี้ย
เทปูนเลยดีกว่าอย่างนี้มัน
เทปูได้
ถ่ายรูป ไว้หน่อยบ้านโบราณ
เออตากล้องมาหลายคนนะ สวยเลย
แผ่นเพราะพื้นเนี่ยใช้ไม่ได้เลยเนี่ยมีตรงนี้หน่อยเดียวดีๆอย่างไรเราใช้ไม่ได้เลย
เริ่มทำเมื่อไหร่คะ วันจันทร์นะคะจะได้ให้ช่างไปเข้ามาดูว่าเขาออกแบบไว้แบบไหนคุยกัน
เช้ามาดูแล้วสั่งเช้าเด็กคุยข้างเลย เขายกกระเบื้องแบบนี้ดีเลย เขายกกระเบื้องแบบนี้
เนี่ยตอนนี้ สี่สองงาน
ของอันนั่นแหละ
จริงๆแบบ2 วัน2 วันนะ
นะ
มีเนี่ยได้2,000 3,000เลย
มีเมื่อปุ๊บไปเลี้ยงแท้ที่หลังอาจจะต้องมีลูก
อะไรขายได้ครับที่เรา2,000 3,000
กอง
คุณมีลูกไหมเนี่ย
ที่นี่มีดอกมีดอกแดงแดงแดงมีดอก ทุกหลังเห็นหรือเปล่า
ไปเก็บขายเองเหรอ อ๋อที่ร้านขายให้แต่เราเป็นคนเก็บเองเหรอ
เราตอนนั้นเก็บเองปีนี้จะเก็บไม่ไหว
สมัยอะไรครับเนี่ยอายุปีเนี่ย
90เนี่ย
อุ้ย90ด้วยเลยเหรอ
คนรองนั่น
โอ้แต่ยังแข็งแรงนะเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะถ้า90อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างเงี้ย
ตัวเองได้ยังดีแล้ว
นี่สภาพนี่ถือว่าจะได้ยกเนาะ90เนี่ย
ล้างกันไป แถวว่า ลากก็ช่วย
ทำเรื่อย
มาพุทธอย่าไปออกมานะ
บางลมบางลม
เย็นดี
เออลม
วันนั้นเลขาเนี่ยนอนพักผ่อนตรงนี้เย็นเลย
เย็นดีเลยนะมุมเนี่ยเย็นนี้
กลัวจะล้มทับ
ลมธรรมชาติ
แต่เราทำเสร็จแล้ว เขียน
ใช่
อยู่ใต้ตรงนี้
นี่เรา
แต่อยู่วัดเลยนะ วัดจะไล่
ขายเปล่า แปลงให้ในโตบอก แต่ไม่ได้ขายที่นี่
ขาย
แล้ว
อะไรนะพี่
ผมสั่งให้จ้าเนี่ย
อ๋อสั่งให้เจ้าแล้ว
เขาซื้อไว้ นะหนีเจ้า
หนีเจ้า
แต่เขาแพงดีก็เลย เรา
เริ่ม
เช้าเดี๋ยวมาเช้าเลยมาเลยสั่งลื้อเลย คือตัดสินกันลื้อเลยเดี๋ยวมันก็บอกว่าจะสั่งยังไงมันจะบอกที่ไปคิดราคาไว้งั้นเองแต่ลื้อมันลื้อไปก่อนเลยลื้อได้เลย คือมันถุงนี้เรานี่มันลื้อได้เลย
ระหว่างเรื่องอะไรไหน
เตรียม ตังค์ไว้แล้วก็ซื้อหุ้นขอบมาขอบ
ดีป่ะได้ดีป่ะ
เนี้ยได้
ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวลื้อออกมามาปูของน้อย
ได้นะ
ฮะ
ไปนอนได้ก่อน
เข้าไปนอน
ก่อนใช้ได้แล้ว
เข้าไปนอนในก็ได้
แหมลอง
เออเราก็บอกเขาว่าเราบอกว่าเรามานอนชั่วคราวเองบ้านกำลังทำ ที่เราม้วนบ่อยไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรแบบ ต้นน้ำใส่ปุ๋ยเหรอ
โอ้
ไหวแล้วกล่าวทิพย์แล้วนะ
เย็บทียังไม่ได้เลยจะเป็น
ไม่ได้เลยอ่ะ
ก่อนนั่นเดินผ่านมาดาว
วันใหม่โลกใหม่ ทางตรง ขอน้ำเขียวอ่ะ เดิน2-3 วันก็แถววิ่งแล้ว
ไปตาม แจมกับกีตาร์
สบายบายเลยเนี่ย 90ยังแข็ง
โอ้ไม่ไหวแล้วนายก
วันเนี้ยตายไปคนร้อย
แรงเนี่ย
หนูก็ไม่รู้หนูก็นึกว่า
ไหนฮะนายก
เพศมา
แม่
ตามันยังชัดเจนอยู่ไหม
พอเห็นไกลๆเห็นแต่ไกลๆมองอ่านซื้อผมแค่เดียว
แม่ยายอยู่จำเริญน่ะ ตายเมื่อเช้าเรียนมาแล้วนะ โอ้ลืมไปเลยเนี่ยอะไรพูดถึงเนี่ย
อย่างนี้ มีคนแล้วอย่างนี้มี
ส่วนใหญ่94 95อยู่ติดเตียงแล้วไม่มีแข็งแรง
เออ
นี่ไง
ไอ้ไม้ขี่มอเตอร์ไซค์กัน ไป
ขึ้นไม่ได้
นี่ขึ้นได้ครับบอกขึ้นพอแต่มันจะได้ขึ้นได้นะ
ตกไปปุ๊บเลย
ไม่ได้
ไม่รู้
ตา
ค่ะ
กี่เดือนแล้วเนี่ย
แท้งไปแล้วค่ะ
เฮ้ย
เพิ่งแท้งไปตอนวันที่7
ทำไมอ่ะ
ก็วันที่5หนูไปซาวว่าหัวใจไม่เต้นแล้ว ก็ไปแอดมิดค่ะ แท้งที่หนูหยุดไปอาทิตย์ก่อนๆที่หายหน้าหายตาไปแอดมิดไป4 วัน
ไม่เป็นไรทำไม
นี่เลือดก็ยังมีออกอยู่ค่ะก็ยังเพลียๆอยู่ หมอเขาก็นัดดูเลยเมื่อวานก็ลาไปหาหมอมา
มันก็ร้องอะไรท้องอะไรก็ต้องเอาแหละ
ใช่ ท้องที่แล้วก็อะไรกันท้องนี้
เครียดเรื่องงานเรื่องอะไรเปล่า มีใครกับของนายกนะ
เดี๋ยวรอเขาบรรจุรอบนี้นายกขอใช้บัญชีนักพัฒนะ ขอใช้บัญชี ตำแหน่งที่ว่างนะคะนักพัฒนิติกรอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มีคนครบๆจะได้ไม่ต้องคนละ2ตำแหน่ง
นักพัฒน์มันหาไม่ยากแต่ว่านิติกรอะไรอย่าง
นักพัฒนักทรัพย์นิติกร อันนี้ที่ว่า
ได้นักทรัพย์นักพัฒน์อะไรสองคนก็
สามขวบไปเลย
ควบอ่ะควบนักพัฒน์กับสาธารณสุข เนี่ยค่ะที่ต้องมาดูคนพิการอะไรเป็นเพื่อนน้องฟ้า
ช่วยนักพัฒน์ก็จะไปแล้ว
ผู้ช่วยนักพัฒน์ก็เก่งมากด้วยถ้าฟ้าไปนี่หนูแย่เลย
อยู่นี่เหรอ บ้านแม่แจ๋วใช่ไหม
ใช่ครับ
ห้องแถว
เริ่มพิธีเลยนะบอกเลย
ไปจะหมอบกันเลย
มาเข้าพิธีนะ
เฮ้ยต้องไปบอกตรง
ตรงไหนดี ตรงไหน
ตอนของเขา
เย็กกบ อย่างนี้ยังไงนั้น
ไปด้วย
ตามไปดิตามมาเดี๋ยวมา
มาแล้ว
ครับ
เข้าไปไง
ครับ1 2 3รูปครับ1 2ได้ยัง
เข้าหมดเลยนะเห็นข้างหลังหมดเลยนะ
เห็นบ้านเลยนะ เห็นบ้านเปล่า โก้ครับเห็นบ้านไหมครับ
เห็นนะ
เห็นเนาะ ฮะเลขาเลขา
ตั้งกล้อง
อ๋อได้ได้
ฟ้าเข้าไป
ฟ้ามา
หัวหน้า
มาเดี๋ยวจะอยู่ตำแหน่งนี้แล้ว
นะครับ1 2 3รูปครับ1 2 3
กดไลค์ไปครับ
กดไลค์เยี่ยมหน่อย
เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย
ไม่ตั้งกล้องหลอมันเอาไปไหนตั้งกล้องหาเนี่ย แล้วหน้าตาดีอ่ะ
เดี๋ยวเรากล้องหลังกล้องหน้าเนี่ยโก้
มันน่าจะออกแบบลักษณะเป็นชั้นเดียวแหละเป็นปูนแหละ
เพราะว่าคุยกันไว้คือจะก่ออิฐสูงสูงสูงขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็เทปูนข้างในค่ะ
องค์อานต้องบอกคำดับว่าองค์อานบอกน้ำขึ้นถึงระดับไหน
ระดับเสาค่ะระดับบันได
เสา
รู้สึกว่าเขาจะมาคำนวณไว้ที่สาม
ก้อนอย่างเงี้ย
ค่ะประมาณนั้น
ก้อนมัน
ค่ะ ลูกอาจเข้าบ้านลูกอาจจะต้องก้าวสูงขาสูงนิดนึง
จะได้ไหม
เดี๋ยวเลือกดูรู้นะเลือกดูรู้ว่าไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้
วันนี้วันที่ 20 วันศุกร์ที่ 23 มกราคม 2569 ครับ
120 ปี โอเคครับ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  ครับ
นาเล็กไง
ปูนมันจะพอแล้วนะ
ก่อส่วนปูนเทอาจจะเป็นแผ่นปูนหรือว่าเป็น
ไม่ใช่ตอบเป็นชื่อใคร
ป๊อปทางรุดนะ
ป๊อปกับไปคำนวณเขาทำ
อ๋อก็ตังค์
อันนี้ไป
ของเขามา แต่ไม่เสียค่าก่อสร้าง ค่าปรับแค่20 บาท ลูกชิมผิด เลยจะให้ลูกช่างสอบ
คนนะ
ค่ะ
โอ้
อันนี้ช่าง มีมาช่วยคนไหม ช่าง
เดี๋ยวทำหน่อยทำอะไรประมาณ อาจจะจ้างคนสองคนอะไรเนี่ยตรงนี้จ้างมาเดี๋ยววันจันทร์ผมลื้อเลยเนาะ จันลื้อเลยจันทร์เดี๋ยว
แล้วฝากไปช่วยถ่ายรูปเลยไหมพี่ป๊อปเวลาแบบ ทำอะไร
เดี๋ยวทำ
หนูไม่รู้ว่าพี่ป๊อปต้องมา
คุณทุกท่าน พูดตามนะพูด
ขอบคุณทุกท่าน
ครับขอบคุณทุกท่านนะที่มาช่วยเหลือลุงเนาะ
ครับขอบคุณทุกท่าน
ครับครับ ลุงชื่ออะไรนะ
ชื่ออานสัจวาที
อ๋อครับตอนนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่
90แล้ว
90แล้วเนาะโอเคครับขอให้ลุงสุขภาพแข็งแรงครับ ครับ ลุงอะไรนะลุง
อานสัจวาที
ลุงอานนะลุงอานสัจวาทีเนาะ ครับก็ วันนี้ท่านนายกชลิตเสวีวัลลภครับและท่านรอง เมธาพเจริญและรองประมวลพงพีผมเลขาวิสัยพินันทองครับก็ มาร่วมในการมอบ เนาะอุปกรณ์ก่อสร้างบ้านให้ อุปกรณ์ปรับปรุงบ้านให้ ลุงเนาะ ครับก็ ต่อไปก็สบายแล้ว เนาะอยู่สบายมากนี้อันตรายครับอันตรายมากอันตรายมากครับเนาะ
น้ำไหลกลับด้วยแล้ว
ใช่น้ำ
มีพายุด้วย
ใช่ใช่
ของบางมั่งพอ
ครับ
ทนอยู่
มีต้นไม้บังนะเนี่ยถ้าไม่มีต้นไม้บังก็ร่วงแล้ว
บังชานะ
ครับ
ก็ทนอยู่เนี่ย
ครับ